ช่วงหน้าแล้งแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นเป็นช่วงของการประกอบวิชาชีพ โดยเฉพาะชาวนาเนี่ยตอนนี้ถือว่ามีปัญหามากทีเดียว มีไอเดียดีๆค่ะ อย่างชาวบ้านที่ตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลาเขาทดลองปลูกมะนาวพันธุ์พิจิตรในท่อซีเมนต์นะคะแล้วก็ไปขายปรากฏว่าได้ราคาดีทีเดียวในช่วงของหน้าแล้งพร้อมกับทำสวนผสมยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โดยนางเปรมปรีบัวแก้วอายุ ห้าสิบเก้า ปี และนายสำเริงบัวแก้วอายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ใช้ชีวิตหลังจากที่ลาออกจากราชการแล้วนะคะ ปรับพื้นที่ว่างข้างบ้านกว่า หนึ่งไร่ หมู่ที่ สี่ ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลา ทำสวนผสมยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงก่อนหน้านี้ค่ะเขาปลูกกระท้อนหลายสิบต้นนะคะ แต่ปรากฏว่าเป็นโรคก็เลยต้องโค่นทิ้ง แล้วก็ปรับพื้นที่มาปลูกส้มโอ มะนาว ลองกองเงาะมะพร้าว มงคุดกล้วยเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ปลูกอยู่ สี่สิบ ต้นค่ะ หลังจากได้ศึกษาค้นคว้ามาหลายแห่ง แล้วก็บังคับให้มะนาวออกดอกในช่วงของเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นฤดูฝนใช้เวลา ห้าถึงหก เดือน สามารถเก็บผลผลิตได้ ขายได้ราคาดีด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง มะนาวมีราคาแพง โดยจะส่งขายราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ส่วนการดูแลมะนาวค่ะ ก็ต้องลดน้ำใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีบ้างเล็กน้อย ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง โดยจะใช้น้ำใบสะเดาฉีดพ่นไล่แมลงเท่านั้น สำหรับมะนาวพันธุ์พิจิตรค่ะ ถึงแม้ว่ามีน้ำมากลูกโตแต่ว่าเปลือกหนา คนในท้องถิ่นไม่นิยมมารับประทาน จึงส่งขายให้กับแม่ค้าต่างพื้นที่ที่เขามารับซื้อแทน